สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูกีตาร์โปร่งคู่ใจคู่ชีวิตนะครับ อยู่กันมานาน พอดีเอามาทำความสะอาดเปลี่ยนสาย ก็เลยไปเห็นใน ปีปีที่ซื้อนะครับ ก็เลยเออตกใจมันนานเหมือนกันมาดู นี่ก็จะเป็น สายสัญญาณแล้วก็ขาเมาส์ออร์แกนนะครับ ขาฮาร์โมนิก้า มาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ อันนี้ปีที่ซื้อ อันนี้ผมเขียนไว้ วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ต้อม สภาพก็อย่างที่เห็นครับ สิบสอง ปี แต่จริงผมก็ใช้งานนะครับ นานๆทีตอนที่เล่นดนตรีอยู่ก็ยังใช้ แต่ว่า ไม่ได้เอาไปใช้อาชีพนี้น่าจะอยู่ประมาณ หก ปีนะครับ เพราะว่า มาเล่นที่นครพนมก็ใช้กีตาร์ไฟฟ้าแล้ว อันนี้เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้า ยี่ห้อนะครับ ทาคามิเนะ เป็น ทาคามิเนะนะครับ D Series Super Jumbo นะครับ นี่ก็ติ๊กเกอร์ต่างๆ โลโก้ของทั้งมีดทั้งแบรนด์มีดต่างๆนะครับ ติดไว้เฉย ภาคไฟฟ้ายังใช้ได้ปกตินะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ มี tuner อะไรเรียบร้อย สิบสอง ปีนะกับตัวนี้เปลี่ยน saddle ล่าง saddle บนทีนึง แล้วก็เปลี่ยน piezo นะครับไปทีนึง เพราะว่าตัวเก่ามันขาด ก็ตามอายุนะครับ แต่ว่าส่วน body อะไรต่างๆ เดิมๆมันเป็น satin นะครับ แต่ว่าเล่นนานจนเงาแล้ว สภาพลูกบิดก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เน้นใช้งานนะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกัน มาดูในกล่องนะครับ ว่าผมใช้อะไรบ้าง ดู สายนะครับ สายผมใช้ของ Elixir เพราะว่าเขาทนสนิมดีนะครับ ซื้อไว้เป็นอะไร มี pick นะครับ ขนาดต่างๆ มี reverb นะครับ เอฟเฟกต์ reverb chorus จริงๆ เตรียมไว้เพราะว่า ไปงานแบบงาน job เล็กๆ อะไรเงี้ย เครื่องเสียงมันปรับ reverb ไม่ได้ ผมจะเอาตัวเนี้ยใช้เป็นไมค์แทน ใช้สำหรับเสียงร้อง แล้วก็คอรัสสำหรับเสียงกีตาร์นะครับ ก็มีไมค์หนึ่งตัวนะครับ เอส เอ็ม ห้าแปด หนึ่งตัว มี capo นะครับ มี ฮาร์โมนิก้าสองตัว คีย์ G คีย์ A เล่นบ่อยสุดก็สองคีย์นี้นะครับ อะไรอีก อันนี้หม้อแปลงไฟนะครับ เพื่อต่อเข้ากับเอฟเฟกต์ ก็เนี่ยครับเซตมินิที่ผมใช้ตลอดมีแค่นี้นะครับ คือมันไม่ได้เล่นอาชีพแล้วครับ มัน เตรียมไว้สำหรับว่าเวลาไปออกแคมป์ไปงานแคมป์งานอะไรครับ ไปสังสรรค์เพื่อนๆ เราพกชุดนี้ไปเรียบร้อยจบในชุดเดียวกล่องเดียว ติดไว้ตลอดแบบนี้นะครับ บางทีอยากเล่นภาคไฟฟ้าเยอะก็ต่อเครื่องเสียงต่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ อ่ะมาดู มาดูเสียงกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ลองเสียง อันนี้อันนี้เพิ่งเปลี่ยนสายมานะครับ เพิ่งเปลี่ยนสายมาเสียงก็จะ bright หน่อยนะครับ ถ้าเล่นไปอีกสัก สี่ห้าวันเสียงก็จะอุ่นขึ้น เดี๋ยวจะให้ฟังนะครับ ด้วยความเป็นซูเปอร์จัมโบ้นะครับ มันให้เสียงที่ดังกังวานอยู่แล้ว ส่วน Elixir นะครับ สายเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ มันจะ bright มันจะมีความแหลมใสนะครับ เล่นไปสักพักหนึ่งเสียงจะอุ่นนะครับ แต่ว่าเนื้อไม้ สิบสอง ปีครับ เนื้อไม้ของทั้งทั้ง body ทั้งคอทุกอย่างได้หมดเลยดี ผมก็เลยชอบนะครับ ของทาคามิเนะตัวนี้นะครับ ทนถึกทนนะครับ นี่เป็นรอยมือรอย เล็บผมที่ผมใช้ปกติมันจะไม่มี pickguard นะครับ อันนี้ผมใส่เพราะว่าเสี้ยนไม้ตัวนี้มันหลุด เพราะผมเล่นเมื่อก่อนผมเล่น fingerstyle นะครับ เล่นแบบ ตบแบบเนี้ย มันก็เลย มันก็เลยเป็นรอยเล็บรอยอะไรบุ๋มเข้าไปนะครับ ก็ ถือว่า อยู่มาก่อนแล้วก็อยู่มานานกว่าภรรยาผมอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ซื้อตอนนั้นได้ประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าบาท รวมเคสไปแล้วประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าๆนะครับ ตัวนี้ ซื้อที่ร้านซินฮงอุดรธานีนะครับ เป็นถือว่าเป็นเมียหลวงนะครับ ที่รักมากนะครับอวบใหญ่ๆดูสิครับ กอดก็แบบเต็มไม้เต็มมือนะครับ อ่ะได้รู้จักกันแล้วครับกับน้องทาคามิเนะ D Series Super Jumbo ของผมนะครับ โอเค บ๊ายบาย